สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หนองยางแทรกเตอร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube และชาว Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ผ่านพ้นไปครับ กับ เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ หรือเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็วันนี้หนองยางแทรกเตอร์นะครับ มีสินค้า รถขุดมือสองจากหนองยางแทรกเตอร์นะครับ มา ให้พี่ๆน้องได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ หนองยางแทรกเตอร์นะครับ มีรถขุดขนาดตั้งแต่ หก ตัน สิบ ตัน สิบสอง ตันนะครับ มีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ ผมจะมีเป็น Mark ทรี หกสิบ นะครับ Mark ทรี หกสิบ คันนี้ไฟฟ้าครบครับ ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็คันถัดไปครับ คันเขียวจะเป็นเจ้า Mark ทรี ร้อยนะครับ ขนาด สิบ ตัน คันนี้ก็ระบบไฟฟ้าครบเช่นกันนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็คันถัดไปนะครับ จะเป็นเจ้าโคมัตสุนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น ห้า นะครับ คันนั้นเป็น control ยาวนะครับ ก็คันนั้นรถ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นเดิมเป็นรถขุด เดิมออกจากบางนาแทรกเตอร์นะครับ รถบริษัทบางนาแทรกเตอร์นะครับ ก็เป็นรถขุดมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ คันนั้นก็ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสน สามแสนเอาไป สามแสนห้าหมื่น บาทแล้วกันครับ คันนั้นนะครับ แล้วก็คันถัดไปครับ จะเป็นเจ้า Mark ทู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คันนี้มากับพร้อมปลายอาร์มพิเศษครับ ก็คันนี้ผมก็เปิดขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็รถทุกคัน พร้อมใช้งานนะครับ เอกสาร อินวอยซ์ ทุกคันนะครับ เน้นย้ำเอกสาร อินวอยซ์ ทุกคันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพา มาชมรายละเอียดกันเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ช่องทางในการติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ ส่วนทางอู่เราก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยางนะครับ ตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถขุดมือสองนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ก็ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็เชิญชมได้ครับ ทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูคันแรกเลยนะครับ ก็รายละเอียด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ก็ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คันนี้เป็น Mark ทรี นะครับ หกสิบ ขนาด หก ตันนะครับ มาพร้อมกับเอกสาร Invoice นะครับ ก็คันนี้ระบบไฟฟ้าครบนะครับ มาพร้อมกับใบแท็ก ห้าสิบ เซนนะครับ คันนี้มีแอร์นะครับ แอร์เย็นครับ ระบบพร้อมใช้งานนะครับ ไฟครบทุกดวงนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชมรอบๆคันก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ เดิมคันนี้ก็เป็นรถ เดิมบริษัทบางนาแทรกเตอร์นะครับคันนี้ นี่นะครับ คันนี้ผมเอามาทำ บิวใหม่นะครับเก็บสีเก็บรั่วซึมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวกันแบบ คร่าวๆกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวครับ นี่ครับสำหรับคันที่หนึ่งนะครับ คันนี้ราคาขายผมเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ท่านใด มองหาอยู่นะครับก็ ลองติดต่อเข้ามาดูได้นะครับ ทดลองขับได้ทุกวันครับ ส่วนคันที่สองนะครับจะเป็นเจ้า Mark ทรี ร้อยนะครับนี่ คันนี้ขนาดสิบตันนะครับ มาพร้อมกับเอกสาร Invoice เช่นกันนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าครบนะครับ คันนี้เดิมย้ำเป็นรถเก่านอกของ บริษัทยนตการนะครับยนตการ นี่นะครับ คันนี้ทีเด็ดนะครับ สวยครับระบบดีมากนิ่มเลยครับ คันนี้มาพร้อมกับใบแท็กห้าสิบเซนเช่นกันนะครับ ไฟครบทุกดวงเช่นกันครับ นี่นะครับ รถทุกคันเครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่ง นะครับ อ่าเป็นตัวร้อยจะไม่มีเทอร์โบนะครับ ส่วน ปั๊มที่ใช้นะครับจะเป็น Kawasaki เค สาม วี นะครับ เค สาม วี หกสาม นะครับ นี่ครับ ดูคร่าวๆครับ อ่า สวยสดงดงามครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รับประกันแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่านใดซื้อไปใช้งานครับ นี่ครับ หนองยางแทรกเตอร์การันตีนะครับ โซ่ช่วงล่างสวยนะครับ อ่า คันนี้เดิมครับ อ่า เครื่องแพปั๊มสวยครับคันนี้เดิมๆนะครับ ผมไม่ได้เก็บสีทำสีแต่อย่างใดนะครับ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ อ่า ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผม อ่า บอกไปนะครับ อ่า ส่วนคันถัดไปนะครับ จะเป็นเจ้า อ่า โคมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้านะครับ คันนี้ อ่า สีสันเดิมๆนะครับ อ่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ คือมาสภาพนี้เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้ามีครับ มอเตอร์คันเร่งใช้ไม่ได้ ส่วนระบบการทำงานระบบคล่องตัวดีมากครับ เร็วครับ อ่า คันนี้แอร์เย็นเช่นกันครับ มาพร้อมกับเอกสารอินวอย คันนี้จะเป็นช่วงล่างไบแท็ก เจ็ดสิบเซนนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวพาชมโดยรวมนะครับ คันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งได้เข้ามาเมื่อ เมื่อ เมื่อคืนครับ มาถึงบ้านเมื่อคืนนะครับ มาสภาพนี้เลยนะครับ สีสันก็ จะมี หลุดมีร่อน ตามอายุการใช้งานนะครับ คันนี้บูชสลักแน่นทั้งคันนะครับ อ่า ไม่มีหลวมนะครับ บูชสลักแน่นเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้เครื่อง ซี ดี เก้าห้า Turbo นะครับ อ่า เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับ นี่ครับ สีสันเดิมๆครับ คนเล่นเท่านั้นนะครับ ที่รู้ ว่าโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า ดียังไงนะครับ นี่ครับ บอกได้เลย คันนี้ไม่ผิดหวังครับ ระบบดีครับ นิ่ม อ่า นี่นะครับ พวกเฟรมช่วงล่างอะไร สวยดีนะครับ อ่า ยังไม่มีแตกมีร้าวมีผุนะครับ นี่นะครับ อ่า คันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า คันนี้ราคาต่อรองได้ไม่เยอะนะครับ อ่า ต่อรองก็ช่วยค่าเทลงเทเลอร์ได้ครับ ก็มาคุยกันได้ครับ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ หนองยางแทรกเตอร์ครับ อ่า พร้อมจบ ทุกคันพร้อมดันทุกเคสนะครับอ่า ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับหรือ Mark ทู ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้จะมาพร้อมกับปลายอาร์มพิเศษนะครับ คันนี้ก็เอกสารแจ้งจำหน่ายนะครับคันนี้ อ่า สีสันก็ มาแบบนี้เลยนะครับอ่า ผมมาเก็บแค่สีช่วงล่างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ ใบแท็กห้าสิบเซนนะครับ ช่วงล่างก็ โซ่ใบบางไปนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าพูดถึงว่าเอาไปใช้งานก็ใช้งานได้ยาวๆครับ ก็มีหักบ้างครับนี่ อย่างเช่นใบนี้นะครับ อ่าแต่โซ่บูทไม่แตกครับ คันนี้ช่วงล่างก็ อาจจะ ใช้งานได้สักประมาณ คันนี้ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเฟรมช่วงล่างนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่ครับก็ใช้ได้ครับ ใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันครับอ่า ส่วนสีสันเนื้อตัวนะครับ อ่าโดยรวม ก็สวยเช่นกันครับนี่ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ระบบดีครับคันนี้นิ่มเลยนะครับ control เบามากครับคันนี้ นี่ครับ อ่า นี่นะครับ ตัวเดิมๆครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องอ่า ซี บี เก้าห้า เออ อ่าไม่ใช่ครับอ่าโทษทีเป็นเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่ง Turbo นะครับ อ่าเป็นเครื่อง Isuzu นะครับ สี่ บี ดี หนึ่ง Turbo ก็ ปั๊มที่ใช้ก็จะเป็น Kawasaki เค สาม วี เช่นกันนะครับ เค สาม วี หกสาม นะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลยครับ อ่า ตอนนี้พร้อมใช้ทุกคันครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากทราบอยากรู้รายละเอียด ต่างๆนะครับของรถแต่ละคันนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับจะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจมาทดลองขับแล้วก็ ราคาคุยกันหน้ารถได้เลยครับ สวยครบจบที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ นี่นะครับ สวยทุกคันครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับอ่า บรรยากาศยามเลิกงานนะครับ ก็ทีมช่าง ได้เลิกงานแล้วนะครับ ก็ผมก็มีโอกาสได้มารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตาม ผลงานของ ทีมงานเล็กๆเด็กๆหัดทำนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ สำหรับอู่เราก็ ตั้งอยู่ที่นะครับบ้านหนองยางนะครับตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชม เป็นคันๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ เอา รวมๆกันไปก่อนนะครับเผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจ หรือว่า อยากรู้นะครับว่าตอนนี้ที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ มีรถขนาด รุ่นไหนบ้างนะครับขนาดกี่ตันรุ่นไหนบ้างนะครับก็ ประมาณนี้ครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ